อืม เขาไปไหนแล้ว เขาไม่น่า เขาไม่ไปคนไหนอ่ะ
เวลาอยู่ใกล้ช้างคุณอย่าเสียงดังนะรู้ไหม ว่า
ไม่เขาไม่มีที่ไปด้วยไง จะลงจะลงนี่ก็มีเหว จะขึ้นนู่นก็หน้าผา
เออ
ก็นู่นไงมันกิ้งลงมาจากข้างบนแล้วมั้งนะดูแล้ว พังหมดเนี่ย
โอ้โห หรือว่าจะลงมาจากทางนี้ว่าคุณทำไมดูมัน
ก็ดูดิพังลงมาหมดอ่ะ
เออ
ไม่อยากเข้าไปอ่ะ
คุณพ่อไม่กล้าเข้าไปทำไงคุณพีม
คุณพ่อคุณพ่อจะออกทีไรเขาอันนี้ที